พรพรรณทำฮือฮาสุด สาวไทยหลายคนฟอร์มแจ่ม ทีมดังเกาหลีใต้คว้าตัว ลุยวีลีก มีรายงานข่าวใหญ่ที่ประเทศเกาหลีใต้ กับการดราฟผู้เล่นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอาชีพเกาหลีใต้ โคโววีลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้ ได้จัดงานดราฟตัวนักกีฬาโควต้าเอเชียเป็นครั้งแรก และมีนักกีฬาไทยที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาในรอบนี้ทั้งหมด แปด คนร่วมคัดเลือกในครั้งนี้ โดยฮาวาซอง ไอ บี เค อันทอส จับฉลากได้สิทธิ์ให้สามารถเลือกนักกีฬาได้เป็นทีมแรก และคิมโฮซุน โค้ชใหญ่ของทีม ได้สร้างความฮือฮา ด้วยการตัดสินใจเลือกชมพู่พรพรรณเกิดปราด มือเซตสาวทีมชาติไทย เข้าสู่ทีมแบบไม่ลังเล และยังบอกว่าพรพรรณคือผู้เล่นที่เหมาะกับทีม เขามีสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว และเป็นตัวเลือกที่ผมกำลังตามหา ผมชอบเธอมากและเราจะให้อิสระเธอในการเล่นอย่างเต็มที่ งานนี้ เจ ที บี ซี News สื่อดังของประเทศถึงกับตัดคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดของการดราฟอันดับหนึ่งของลีกมาให้แฟนๆได้ชมกัน ซึ่งมีกองเชียร์ฮาวาซอง ไอ บี เค อันทอส เข้ามาแสดงความดีใจกันอย่างมากมาย ที่ได้ตัวมือเซตเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยไปร่วมทีม อีกทั้งยังมีสองนักตบลูกยางสาวไทย ทั้งหมดวิภาวีสีทองได้รับการคัดเลือกให้เข้าทีมสุวรรณฮุนได ฮิลสเตท และโมเมธนชาสุดสด ที่ทางแชมป์เก่า กิมซอนโคเรียเอ็กซ์เพรสเวย์ไฮพาสคว้าตัวไปร่วมทีมในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามด้านชมพู่พรพรรณ นักตบลูกยางสาววัย ยี่สิบเก้า ปี ก็ได้วิดีโอคอนเฟอเรนซ์เข้ามากล่าวว่าสวัสดีทุกคน สำหรับการถูกเลือกครั้งนี้ รู้สึกดีใจมากๆ ยินดีที่ได้รู้จักกับทีม ไอ บี เค ก็จะพยายามปรับตัวให้เข้ากับสโมสร ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ